นี่หลายคนอยากรู้จริงๆว่าตกลงเมื่อวานนี้หนุ่มกรรชัยเมย์เฟื่องอารมณ์เกิดอะไรขึ้นที่โรงแรมเมื่อวานนี้ให้มดดำเล่าดีกว่าเขาไปมาใช่ไหม
ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อวานจริงๆเป็นวันเกิดของคุณเมย์เฟื่องอารมณ์
อ่า
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เหมือนแบบว่าหลายๆคนที่พยายามจะถามว่าคุณคุณเมย์ท้องหรือเปล่าคุณเมย์อะไรทุกอย่าง
อืม
ก็ถือโอกาสตอบคำถามไปเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับเจ๊
ถ้าสมมติแล้วก็เหมือนกับงานแต่งงานย่อยๆอ่ะ
สมมุติสมมุติ <coughs> สมมุติหรือว่าแต่งจริง
คือตามหมอดูเขาดูมาเนี่ยคือไม่ให้มีงานแต่ง
อ๋อ
คือคนเราไม่ให้บอกคือเหมือนเหมือนเหมือนตอนท้องที่หลายๆคนถามว่าเออทำไมคุณเมย์ไม่พูดซะ
อ่า
ครับ
อืมเขาถือเคล็ด
คือคนเขาจะถือเขาถือเคล็ด
ถือเคล็ด
เนื่องจากว่าอย่าลืมว่าสองคนนี้ไม่ได้มีเองตามธรรมชาติ
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
เอาง่ายๆคือน้ำยาหนุ่มไม่มีนั่นแหละ
โอ้
อืม
ก็เลยต้องไปพึ่งแพทย์
โห
กี่ปีแล้วเนี่ย
นี่อยากจะบอกว่า
สิบห้าปีสิบหกปีนะเออ
เขาคบกันใช่ไหมสิบห้าปีโห
สิบห้าปีน้ำยาไม่มีเลย
ก็เวลาที่มันมีก็คงจะใช้หมดนะ
ไปทำอะไรมาล่ะเจ๊ทำไมน้ำยาไม่มีเล่าสิ
อาจจะเขา เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือ
มันคงจะปล่อยอ่ะ
อ๋อ
เปล่า
เออมันคงไม่ถึงเวลา
ยังไม่ตั้งใจที่จะมียังไม่พร้อมอย่างนี้เปล่า
งั้นถามเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องแต่งงาน
ครับ ฮะ
ตกลงแต่งมาแล้วนานขนาดไหน
ปีครึ่งแล้ว
ปีครึ่งแล้ว
ตั้งแต่ฉันมาทำตั้งแต่เออวู้ดดี้เช้าดูวู้ดดี้อ่ะ
ครับเจ๊
ฉันเคยหลุดพูดไปตอนหนึ่งจำได้ไหม
จำได้
อ๋อ
แล้วหนุ่มงองแงงงองแงงงองแงงอ่ะก็เลยขี้เกียจ
อืม
มดดำพูดว่าอะไรตอนรายการเช้าตอนนั้น
พูด บอกแล้วบอกว่าพี่หนุ่มเขาจดทะเบียนกันไปแล้ว
อ๋อเหรอแล้วหนุ่มว่ายัง
อ๋อช่วง
ก็
ไงหลังจากนั้น
นั้นช่วงนั้นที่พูด
งองแงงฉันก็เลยรำคาญขี้เกียจตีด้วยไง
เออ เพราะเพราะว่าเขาถือเคล็ดเหรอว่าเขาไม่สามารถเปิดเผย
เขาถือเขาถือเคล็ดคือเขาไม่ได้แอปหรืออะไรปกติหนุ่มก็จะแอปอยู่นะแต่เรื่องนี้คือเขาถือเคล็ด
อืม ครับ เออ
เขาถือเคล็ดว่าประมาณว่าเออไม่ให้บอกคือคบเออแต่งงานกันแล้วเนี่ยไม่ให้บอกที่จริงเขาเป็นผัวเป็นเมียกันมาเนี่ยปีครึ่งเขาอยู่บ้านเดียวกันมาปีกว่าแล้ว
ครับ อ๋อไปดูหมอมาหมอบอกห้ามพูดแบบนี้
อืม
ถูกก็ชื่อน่ะชื่อชื่อก็เปลี่ยน
อือหือ
ครับ
เปลี่ยนบ้าน
วุฒิโรจน์กำเนิดพลอยมั้งของพี่หนุ่มนะ
อ่ะ
ตกลงหนุ่มไม่ใช่ชื่อกรรชัยเหรอ
มันไม่ใช่ชื่อกันใช้
วุฒิโรจน์กำเนิดพลอย
วุฒิโรจน์กำเนิด
คือคือ
เปลี่ยนมานาน
พลอย
เพิ่งเปลี่ยนใช่ไหม
ยังเจ๊
เออฮะ
เปลี่ยนมานานยัง
เขาเปลี่ยนปีครึ่งเนี่ยแหละหรือแม้
แล้วเมย์
อืม
กระทั่งคุณเมย์เฟื่องอารมณ์ก็ไม่ได้ชื่อเมย์เฟื่องอารมณ์แล้วนะก็ชื่อว่าปธิดากำเนิดพลอยนะ
โอ
ปัทธิดากำเนิดพ้ลอยนี่ถือว่าจะเป็นชื่อในวงการด้วยหรือเปล่าเจ๊เปลี่ยนเป็น
ก็คงคงโอ้มาเปลี่ยนปูนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะมั้ง
อ้าว
ฮะ
ทำไมอะหนูอิมอิมเก้ามหัศจรรย์ยังเปลี่ยนได้เลย
อยู่วงการมาจะสามสิบปีเพิ่งมาเปลี่ยนตอนนี้ก็กระไรอยู่แล้วล่ะคนมันติดไปแล้วนึกออกป่ะ
อาจจะเป็นชื่อในเอกสาร
อ๋อ
ชื่อในเอกสารแต่อย่าไปตื่นเต้นกับหนุ่มเพราะหนุ่มเปลี่ยนชื่อทุกปี
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อเหรอ
อืม
หนุ่มเปลี่ยนชื่อทุกปีอย่าไปตื่นเต้น
นี่หนุ่มเป็นคนอินเรื่องหมอดูอย่างนี้ป่ะ
ก็แล้วแต่เป็นพักๆแล้วแต่ช่วงไหนฉันพาไป
อ๋อ
อืม
เออแล้วแต่บางทีก็หนักกว่าฉันอีกนึกออกไหม
อ๋อ
อือหือ
อ๋อ
คือจริงๆเขาจดทะเบียนเขามีงานแต่งงานกันเนี่ยเมื่อปีครึ่งกว่าๆปีปีกว่าๆคือจดทะเบียนเป็นผัวเป็นเมียอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
อ่า อืม
ครับ
ปีกว่าๆแล้วแม่คุณเออทางทางญาติของคุณเมย์เนี่ยเขาก็ให้ของขวัญแต่งงานเนี่ยเป็นที่ดินที่เชียงใหม่เลยนะ
อืม อืม
อืม
อุ้ย
เขาก็ได้ไปแบบที่ดินที่เชียงใหม่คือของพี่หนุ่มเองเนี่ยก็มีสมบัติเก่าเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
คือก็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 เรียกว่า
เป็นสินสอดทองมั่นไปอืม
เป็นสินสอดทองมั่นอยู่แล้ว
อืม
คือทั้งคู่มันยิ่งกว่าแต่งงานแล้วหรือเปล่า
โอ้โหก็สิบห้าปีอ่ะสิบห้าปีอ่ะ
สิบห้าสิบหกปีอ่ะคิดดูอยู่ด้วยกันมาจะเกือบยี่สิบปีเอา
งั้นงั้นขอเรียบเรียงใหม่เลยก็คือว่าจริงๆแล้วไม่อยากจะเปิดเผยเรื่องงานการการสมรสกันหรือว่าจดทะเบียน
โอ้โห ครับบอส
แต่เผอิญว่าตอนนี้ลูกติดแล้ว <coughs> มีลูกได้แล้วก็เลยก็เลยตัดสินใจต้องมาเปิดเผยเรื่องนี้หรือว่ายังไง
คือลูกเนี่ยติดมาสามเดือนแล้ว
อืม
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าสมมติจะนับเด็กในท้องเนี่ยสามเดือนแล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
จำได้ที่ฉันลารายการไปยาวๆไปยุโรปใช่ไหม
อืม
ที่ไปกับผู้จัดตีท้ายครัวเขาพาไปเที่ยวอ่ะ
ครับผม
อืม
นั่นน่ะไปเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมาจากตีท้ายครัวปุ๊บนางก็มาฝังตัวอ่อน
อืม
ฝังตัวอ่อนก็ประมาณสักเดือนมีนาเนาะ
ครับ
อือฮึ
มีนาเมษาพฤษภาก็เด็กก็สามเดือนพอดีอ่ะ
สามเดือน
ค่ะเพราะ
อืม
สามเดือน
ปกติแล้วเขาจะถือเคล็ดกันถ้าท้องสามเดือนไม่ให้พูด
เขาไม่ให้พูด เขาไม่ให้พูด
ใช่
อืม
พูดแล้วแล้วสังเกตสิพูดทุกคนพูดคนไหนคนไหนออกมาประกาศนะหลุดหมด
หลุด หลุด ของธัญญาหลุดหรือเปล่าตอนนั้นที่
อืม อุ๊ยหลุดค่ะหลุดหลุดหลุด
หลุด
ประกาศแล้วหลุดหรือว่า
หลุดหลุดก็หลุดก็ประมาณท้องได้เดือนกว่าก็หลุด
ใช่ไหม
อืม
อยากให้
ใช่
มันแปลกอันนี้คือแบบว่ามันเป็นแปลกวงการมัน
แต่ตอนเนี่ยตอนลียาเนี่ยก็ไม่บอกเลยนะไม่บอกจนหกเดือนอะ
ไม่บอกเงียบอยู่
หกเดือนเลยเหรอ
จนพี่สาวท้องหกเดือนถึงบอก
เออ
ทำไมมันเป็นเคสหรือว่ามันเป็นอะไร
ใช่ก็คือเราก็ได้ยินมานะว่าว่าถ้าเกิดว่าคนตั้งท้องเนี่ยอย่าเพิ่งไปพูด
ครับ
มันเหมือนแบบเป็นเคล็ดอะไรบางอย่างว่าต้องให้เลยสามเดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างโอภักจีราตอนที่ทำมาเออก็หลุด
อืม
อย่างดาราหลายๆคนที่ไปทำดารานี่แปลก
ครับ
ดาราเนี่ยเป็นอาชีพที่แปลกที่สุดเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมถึงเวลาไม่อยากจะมีลูกมันติดดีติดดี
อ่า
เวลาแต่งงานกันเป็นผัวเป็นเมียกันปุ๊บมันทำเท่าไหร่ก็ไม่ติด
จริง
เออ
<laughs>
งงจริง
เพราะอะไรอ่ะ
เอ๊ะเวลาถ่ายละครมุดผีผ้าห่มกันนี่ติดกันดีดี ปุ๊บปั๊บรับโชคกันใหญ่เลยนึกออกป่ะ
เออ
แต่เวลาที่มันเป็นผัวเป็นเมียกันปุ๊บมันได้เสียกันแล้วทำไมมันไม่ติดวะ
จริง เนาะ
โอ้ภาพ
มันงงอ่ะ
มันยากเย็นแสนเข็ญ
ภาพภาพสวยดีนะขอดูภาพเต็มๆนิดนึงหน่อยดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนคุณผู้ชม
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวให้มดดำภาคไปด้วยว่ามีใครอยู่ในงานบ้าง
คือเมื่อวานนี้คุณนายอ้ำพัชราภาก็ร้องห่มร้องไห้นะถามอ้ำเป็นอะไร
อ่า
เฮ้ยอีพี่มดดำมันซึ้งอ่ะไม่คิดว่ามันจะมีวันนี้
อ่า
อ่า
แล้วหล่อนล่ะคิดจะมีกับเขาบ้างไหม
ในแก๊งนี่เหลือกี่คนครับเจ๊
เหลือสองคน
ใครบ้างบอส พี่พี่อ้ำ
อ้ำกับมดดำเออ
โอ้โห เจ๊เมื่อไหร่อ่ะ เจ๊น่าจะยากหน่อย
หาผัวยังไม่ได้เลย
หาผัวอยู่นะ
แล้วอ้ำว่าไงอ้ำว่าไง
คุณนายอ้ำก็บอกว่าคือนางซึ้งคือคุณหนุ่มเขาก็ทำรูปตั้งแต่ปีแรกที่คบกันเนี่ยลงอินสตาแกรมเพราะเป็นวันเกิดคุณแม่แล้วก็อวยพรด้วย
อืม
โอ้โ
นึกออกไหม
เออ
ห
คุณอ้ำบอกโอ้มันซึ้งมันแบบว่ามันซึ้งจริงๆเพราะเหลือเขานับไปนับมาเหลือคุณนายอ้ำยังไม่ได้แต่งอยู่คนเดียวแต่คุณนายอ้ำเขาก็บอกแล้วว่าวันแต่งงานของคุณนายอ้ำถ้าเกิดมีนะ
ครับ อืม
ทุกคนจะต้องเอาหน้าผมและชุดไปให้เช็คก่อน
อืม
ไม่มีสิทธิ์มาแต่งตัวเด่นเกินนางนะ
อ๋อเหรอ
เมื่อวาน
ไม่มีสิทธิ์มาแต่งเด่น
จะบอกว่าเมื่อวานนี้คุณอ้ำนี่สวยมาก
ก็ใช่ไงก็คุณนายอ้ำแต่งตัวแบบทุกคนแต่งตัวกันเต็มหมด
<laughs> แล้วใครจะเด่นสู้อ้ำได้ต่อให้แต่งเต็มที่เต็ม
ก็ใช่ไง
และอ้ำเขา
steam นะ
ผมว่าพี่ยาสวยกว่า
อ้ำเขาไม่ลดไม่ลดสิถอยมาก้าวหนึ่งให้กับเพื่อนอย่างเมย์เลยเหรอ
โอ้โห
เขาหน้าก็เอาเมเมคชุดของโจโซเฟสก็สวยนึกออก
เออเออเออ
เออ
คุณนายอ้ำก็แต่งของเขาเรียบๆแค่มีโบผูกข้างหลัง
เขาเป็นใครโจโซเฟนี่
เออ
อ้าวโจโซเฟส
เป็น surface surface
อ๋อโซเฟ
ศิลปินทุกคนเขาจะใช้หมด
เป็นดีไซเนอร์
อ๋อ
เออ
ดีไซเนอร์
คือ เออเมื่อวานคุณเอสุภาชัยก็เอาไข่
ไข่คือ
ไข่ลูกใหญ่ๆใส่หัว
ไข่ อ๋อ
คุณเอไม่รู้มีรูปหรอคุณเอสุภาชัยเอาไข่ลูกใหญ่ๆใส่หัว
เพื่ออะไรครับ
บอกว่าตอนนี้เมย์ตั้งไข่แล้วอะ แต่ละคนก็ตลกนะมีโอกาสเจอเออเมย์พิชชนาธิ์ด้วย
อ่า
ครับ
ก็ถามว่าจะได้แต่งงานไหมนะบอกเดี๋ยวค่อยลุ้นกันแล้วกัน
นี่ไงนี่ไงอ้ำ
นี่คุณไอ้อ้ำ
เออ
เนี่ยอ้ำสวยจริงๆสวยจริงๆและนี่คือนี่ซีนนี้เขาทำอะไร
ร้องไห้ด้วย ก็ถ่ายรูปรวมคือเพื่อนๆก็มาถ่ายรูป
โอ
คือ้เอาตรงๆคือทุกคนก็ไม่มีใครรู้
ครับ
ว่าเป็นงานแต่งงาน
อืม
จะบอกว่าอีกวันหนึ่งเมย์กับหนุ่มโทรมา
ครับบอส
ชวนให้ไปงานนี่แหละบอกให้ไปถึงประมาณ
อ่า
สิบเอ็ดโมงครึ่งเราก็จะพยายามไปให้ได้แต่เมื่อวานนี้ก็ติดประชุมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
อืม
คือเอาเอาจะล่าบอกว่าบางทีหนุ่มก็เยอะอะก่อนก่อนวันงานยังตีฉันอยู่เลยนะ
เจ๊แต่ผมชอบประโยคที่อาจารย์หนุ่มเขาบอกนะ
ว่ายังไงอาจารย์หนุ่มว่ายังไง
อาจารย์หนุ่มเนี่ยเขาบอกเลยคือเป็นการบอกรักที่แบบซึ้งมากๆฮะเขาบอกว่าตอนแต่งงานเนี่ยผมบอกกับผู้ใหญ่ว่าถึงช่วงที่ผ่านมาผมจะมีข่าวกับใครเยอะแยะแต่นับจากนี้ไปผมจะดูแลแต่เมย์คนเดียวรักเขาคนเดียวตลอดไป
อ่า โอ
อืม
โอ้โห
้
อืม
ไอดอลผมไปแล้ว
มันก็คืองานแต่งงานอ่ะ
แต่ก่อนนี่คือคนจะมองพี่หนุ่มกรรชัยเป็นไอดอลไง
อืม
คือไม่หล่อมากแต่มีกรรชัยเป็นไอดอล
อ่า
ไอดอลเรื่องอะไรคะ
เจ้าชู้ครับผม
เจ้าชู
เออนี่ไงมามองพี่เป๊กแทนไง
นี่จะปาโทรศัพท์ก่อน
พี่เป๊กไง
มามองสามีดิฉันแทน
เมย์เมย์เมย์ขอเติมหน่อยเมย์พิชนาในใน
อ่ะ
เมย์เฟื่อง
ทีมงาน
พี่เมย์ก็พูด
อารมณ์หรือเมย์พิชชนาธิ์
เอาโทษทีเพื่อนเรา
พี่เมย์เพื่อนเราก็พูดด้วยใช่ไหมบอส
บอกว่าไม่ได้ให้คำสัญญาอะไรเพราะใจเมย์อยู่กับเขาอยู่แล้วเวลาเมย์มองหน้าเขาเมย์ก็ยังรู้สึกรักเขาไม่เคยเสื่อม
จริง
โอ้ยซึ้ง
คืออดทนแบบ
หล่อเลย
อืม
สามีคุณเคยพูดบ้างไหมว่ารักคุณไม่เคยเสื่อม
ถึง
ยังไงจ้าพี่อะ
เออ
ไม่มีอะค่ะ
พี่เป๊กกลับไปลองพูดกับธัญญาอีกสักครั้งหนึ่งว่ารักคุณไม่เคยเสื่อม
คงขำอะ คงขำ
ฮะ
สิบห้าปี
เพราะไม่มีแบบอะไรแบบนี้
ระวังนะพี่เป๊กดูอยู่นะ
สิบห้าปี
สิบหกด้วย
นานมากนานจริง
อ๋อสิบหกปี
เออ
สิบหก
ๆคือถ้าถ้ามีลูกตั้งแต่ปีแรกที่คบกันนะคิดดู
เออ
ลูกจะเข้ามหาลัยแล้วอะ
สิ จริง
ลูกเข้ามหาลัยแล้วอะ
เอาว่า
อะไรอะไร
อะไร
นี่ไง
นี่ต้องขอบอกว่าดื่มกันทุกเช้าเลยเช้า
เออ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
วันนี้ เจ้าของ Blue Diamond หมอแสงเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกับเราหน่อย
ครับผม คุณพ่อผมมานะฮะวันนี้
ไม่ได้เจอกันมานานแสนนาน
เขานับแกเป็นลูกตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ไม่เป็นก็จะเป็นเรียกพ่อรวยมากครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอสรุปเรื่องงานของหนุ่มกับเมย์หน่อยก็เราในฐานะทีมพิธีกรตื่นมาคุยทุกคนก็ขอยินดีด้วยกับหนุ่มและเมย์นะครับในที่สุดก็แต่งงานกันแล้วก็แน่นอนเราเองทุกคนก็อยากจะเจอหน้าหลาน
อ่า ครับยินดีด้วย
ใช
นะซึ่งคงจะได้เห็นกันในอีกไม่
่
หลาน
ค่ะ
กี่เดือนข้างหน้าตกลงเพศยังไม่ทราบเนาะ
ชายแน่เลยอ่ะ ยังไม่ทราบเขาไม่กล้าทำอะไร
อยากให้เป็นอยากให้เป็นลูกสาว
เดือนเดือนที่เดือน เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่หนุ่มอ่ะจะเข้าใจอารมณ์ของการมีลูกสาวผู้ชายเจ้าชู้
โอ้โห
หนุ่มอาจจะเปลี่ยนไปเลย
เนี่ย เออ
อ่ะแล้วเจ๊บอกอะไรพี่
เหรอ
ใช่
หนุ่มจะเป็นเก้งกวางอะไร
ก็ไม่รู้ก็ทุกวันนี้ก็ดูสิยังไม่มีปัญญาทำเมียท้องเลยต้องไปหาหมอน่ะ
ก็อยู่กับเจ๊บ่อยหรือเปล่า
เออเมื่อวานเสร็จปุ๊บเสร็จจากงานก่อนแต่งงานทำไมวะ
ครับเจ๊
เจ็บอัณฑะว่ะบอกอัณฑะตัวเองอักเสบสักพักหนึ่งอยู่กันสักแป๊บเจ็บตูดบอกไปทำอะไรมาใช้อะไรใช้อะไรปิดที่ปิดทางต้องไปหาหมอบำรุงราษฎร์นู้นแต่
อืม อ่า
จริงเหรอ
บอกเจ็บอัณฑะบอกอัณฑะอักเสบอะไรเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมทำไมทำไม ทำไมหนุ่มกรรชัยเป็นโรคเยอะขนาดนี้
สิ เป็นโรคบ้าไงเป็น
เออ
เออ
โรคบ้าจนฉันบอกเออไปไปตายซะไป
กดไหลย้อนหลายยัง
หายแล้ว
อย่าไปแช่งเขา
เออเป็นอะไรเนี่ยเบื่อมาก
ช่วงนี้เลิกดีของบ้านเขาอย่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 าเพิ่ง
อืม
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งอ่ะ
ตื่นมาคุย